สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นี้นะคะวันนี้เพราะว่าจะมา reaction Twice นั่นเองค่ะ เพลง I Can't Stop Me นะคะ จะเป็นไงเราชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามโอ้มาแบบดอกบัว อ้าวสวยมาก เปลี่ยนแนวไปเลย โอ้ตาสองสี โอ้ยพี่จองคิดถึงจัง อารมณ์เหมือน เจ ว าย พี สมัยก่อนเลยอะ โอ้ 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 สวยมาก สวยมาก M V โอ้ โอ้ยสวยมาก โอ้สนะ โอ้โห โอ้ยดายอนสวยมาก โอ้ยสวยมากดิจี โอ้ เอ้ยโมโมแล้วนิดนึง โอ้ยสวยมากชุดขาว อุ้ยสวยมากผมยาว โอ้ อุ้ยสวยมากสวยมากโหตาเขียวรอดได้ไง โอ้ยพี่จงสวยมาก สวยมาก โอ้ มันจะมีภาคต่อใช่ไหมทุกคน โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction เพลง I Can't Stop Me นะคะ ซึ่ง เพราะว่าดนตรีมันออกแนวแบบ เอ่อ เจ ว าย พี ยุค Wonder Girl ยุค Miss A อะไรประมาณนี้แบบว่าเป็นเพลงที่แบบ ดนตรีแบบประมาณนั้นนะคะ หลังจากที่พอได้ฟังแบบยังไม่ได้เสียบหูฟังนะคะทุกคน พอรู้สึกว่ามัน แบบให้ความรู้สึกประมาณนั้น แล้วก็ เป็นค่อนข้างที่จะแหวกแนวนะคะ เหมือน More and More กับเพลงเนี้ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าพวก เอิ่ม วิเคราะห์ M V อย่างงี้ คือ มีพอไม่ถนัดด้านวิเคราะห์ M V หรือวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าเป็นภาคต่อจาก เอิ่ม More and More นะคะ ก็รู้แค่ว่ามันแบ่งเป็นสองฝั่ง ปะแบบฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้พอก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่จะบอกว่าเพลงอ่ะมันออกแนวแบบสมัยยุค ยุค เจ ว าย พี สมัยนั้นอะ คือรู้เลยว่าเป็นเพลงของ เจ วาย พี อะ รู้ว่าวงเนี้ยมาจาก เจ วาย พี อะทุกคน คือแบบมันออกแนวประมาณนั้นนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย